สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับเสือผา camping นะครับวันนี้เราอยู่ที่ทุ่งกังหันลม เขายายเที่ยง นะครับ สุดยอดวิว หรือเราจะรอรถกอล์ฟไหม ดูแล้วน่าจะไม่ได้รอแหละ ปั่นจักรยานก็ไม่ไหวนะ เพื่อไปดูกังหันลมตรงนู้นนะฮะ นะครับเดี๋ยวเราไปดูกังหันลมมันเก่า เขาสร้าง ตั้งแต่ สมัยก่อนนะเราไม่รู้เดี๋ยวไปดูประวัติแป๊บนึง <laughs> ดู กังหันลมมันเก่าอยู่ที่ห้องน้ำพอดีเลย ก็มีของกินมากมายนะครับ เดินดูได้ครับร้านค้า เยอะแยะครับข้างบน ช่วยอุดหนุน ชุมชนหน่อยนะครับถ้ามาเที่ยวที่นี่นะ นะครับก็ เราเดินไม่ถึงหรอกนะฮะแต่ปั่นจักรยานก็ขี้เกียจ เนาะ ดู กังหันลมไกลๆแล้วกัน ซูมเข้าไปดูแล้วกัน
เสือผา camping
ตอนนี้อยู่ที่ไหน
เดี๋ยวเรา เอาของลงก่อนตอนนี้เราอยู่ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ ผากล้วยไม้เดี๋ยวของลงก่อนนะ
ของแม่ว่าแม่
เอาแล้วมุ้งครอบเอา เอามุ้งครอบเอา
บาย
พอแล้ว
ได้นะ
เดี๋ยวเป๊ะ
ผ่านผ่านมานอน
เนี่ยมุมนี้ละ ของมีก็ต้องโชว์กันบ้าง โหเหรอ ของมีก็ต้องโชว์กันบ้างนะ ฮะ เดี๋ยวก่อนใช้ไงก่อน อ่า เพื่อ
สูงไป
นี่ เขาบอกเน้นใช้งานครับไม่ได้เน้นแบบสวยงามเน้นใช้งานนะ เดี๋ยวเรามีอะไรแขวนตรงนี้เดี๋ยวโปรดดูครับ นะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันนะครับว่าที่ผากล้วยไม้จะเป็นแบบไหนครับสะอาดนะครับแล้วมี มุมถ่ายรูปเยอะด้วยนะ ครับ
เออมันเป็นเวลา คือเวลาฉุกเฉินเราอะพอดีอะ เวลา
คือไอ้คนเดือดร้อนก็คือพนักงานพนักงานมันพักในนั้น แต่มันมันมันมามันมาทำงานไอ้ไอ้หน่วยงานที่ว่า
อ่า
เย็นเยอะ
เลย เลย
เย็น
เลยลานเลยลานพระบูรไปหน่อยมันจะมีอีก
อืมน้ำใสใช่
ใช่
หน่วยหนึ่ง แต่เวลาพักก็ต้องพักในนั้น อันนี้เวลามันจะไปทำงานจริงๆมันก็แค่จากบ้านพักออกประตูนี้ก็ถึง
ชี้อะไรกัน
อันนี้จะไปใส่เพลงไง
ไอ้ไอ้พุ้นตรงแถวแถว
นี่ห้วยลำตะคอง
วัดไทรงามอ่ะมันมีพุ้นคนลง
ผู้หล่อเลี้ยง สรรพชีวิต
มีอะไรกันนะ
ตามนี้เลย เป็นแหล่งน้ำที่แบบ
โอ้ท็อปนะอุตส่าห์
เลี้ยงสัตว์
พกตังค์ไปเพียบเลยนะ
ทุกชนิดอะที่อยู่ในเขาใหญ่
ที่ขี่ไปวัดหลวงปู่ทิมอะคือจะไปเช่าพระ เรื่องของเรื่องอ่ะ
ไม่พอ หรือยังไง
ไม่พอหาละแม่งแพงกว่าในเพจ
ลิงกัด ระวังลิงกัด ไม่ใช่ลิงกังนะลิงกัด ระวังลิงกัง ลิงกัดนะไม่ใช่ลิงกัง
ได้ไหม
เดี๋ยวเราประกอบเตากันครับวันนี้เราจะมีจิ้มจุ่มนะครับ เบาๆครับจิ้มจุ่ม ครับนี่เตา ซื้อใหม่ครับ สุดยอด เป็นแก๊สสองหัวนะครับแรงไฟแรงเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูครับแป๊บหนึ่งนะครับ โชว์ก่อนโชว์ก่อนโชว์เตาใหม่ก่อน ไม่ใหม่หรอกเตาเก่าแหละ เก็บมานานได้ใช้แล้วแม่วางหัว โอ้โห จะทำอะไรก็ได้นะครับเตาคนนี้โคตรโคตรแรง โชว์ <laughs> สองหัวสองหัว เดี๋ยวเราจะ จิ้มจุ่มนะเมื่อกี้ลิงขโมย
น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งไปซะแล้ว เผลอแป๊บเดียวเผลอไม่ได้คนก็ยังไงนี่นั่งกินอยู่กับมือแท้ๆโธ่
ต่อหน้าต่อตาเลย
ต่อหน้าต่อตามันเอาไปได้โธ่ เอาเดี๋ยวประกอบกันครับเดี๋ยวมาดูว่าจิ้มจุ่ม เป็นแบบไหนบรรยากาศกับ การแคมปิ้งของเสือผานะครับ ช่วงยามเย็นนะครับ นี่ เรามีชาบูน้ำดำด้วยครับวันนี้
ไม่ได้ขโมย
เจ๋วเลยนะเขาเขาบอกห้ามปิ้งย่าง กับทอดนะครับที่นี่ นี่คุณเสน่ห์ก็คุณเสน่ห์พลก็ สอนเพชรมาด้วยนะ อันนี้ที่มาที่มาเนี่ยเราจะ แนะนำห้องน้ำส่วนตัวของเราครับ ว่าข้างในมีอะไรครับ มันเหมาะนะเหมาะสำหรับมามาเป็นครอบครัวนะที่แบบ มีห้องน้ำส่วนตัวนะครับ
คีบหมู
นะเรารูดนี่เนาะ นี่เรามีโถ นี่เราสั่งได้ครับ มีโถครับ แล้วก็ ชำระชำระเรากดตรงนี้เลยนี่ นี่แล้วก็ถ้าชำระเสร็จเราดึงไม่ได้ ปุ๊บ มันก็จะลงข้างล่าง ข้างล่างแล้วทีนี้เราก็เก็บอันข้างล่าง ไป ทิ้งที่บ้านก็ได้หรือจะทิ้งที่ ในห้องน้ำนะครับที่เขา ทิ้งกันนะครับ ในห้องน้ำเรา เปลี่ยนเสื้อผ้าก็ได้โอ้โหสุดยอด เหมาะเหมาะเหมาะกับมากับครอบครัวที่แบบห้องน้ำไกลๆที่สถานที่ไหนไม่มีห้องน้ำอ่ะเหมาะ เดี๋ยวเราก็ทานชาบูไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะจุดตะเกียงกันครับตอนคืน นี่ตะเกียงของเรา เต็นท์ของเรา ไหนดูดิ มาร์กตาตอนคืนที่เขาใหญ่เลยนะ
ใช่ เขาพาดำ
ดู มันจะสบายเกินไปมั้ง <laughs> ทุกคนวันนี้เราก็ ขับรถมานะวนไปวนมานะ หาที่กางเต็นท์ที่พักกัน ก็ เดี๋ยว ปิดคลิปกันแค่นี้คืนนี้ก่อนดีกว่านะครับก็ ราตรีสวัสดิ์ครับทุกคน สภาพน่ารักครับอาบน้ำ หนาวเย็น ราตรีสวัสดิ์ครับ เช้าที่สดใส กับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับ ผากล้วยไม้ น้ำค้างแรงนะครับเมื่อคืน ครับชาวแคมป์ก็เริ่มตื่นกันแล้วนะครับ พอลิงเริ่มมาอีกแล้ว อากาศดีหนาวสดชื่น
หนาวแบบ หัวไหน
สามมุมอ่ะ ถ่าย กาแฟให้ครับ ก็นะครับเราก็เก็บเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยว ที่สำคัญครับขยะครับนี่แพนกล้องไป ไม่มีครับเก็บขยะเรียบร้อยแล้วก็เก็บไปที่เก็บกลับบ้านเลย แน่นอนคือเก็บกลับบ้านเลยแล้วไปทิ้งที่ ที่ทิ้งขยะเลยเดี๋ยวเราจะเดินทางไปน้ำตกต่อนะครับ ครับไป ไป ดูน้ำตกกัน พาพ่อแม่มาด้วยรอบนี้ให้เขาชมน้ำตกหน่อย นี่พอเนาะ เพราะเดี๋ยวเดินมันลึกไงพ่อแม่เดินไม่ไหว นะ สวย
อ่ะ ไปไหนต่อ
เรา อาจจะไปผาตรอมใจต่อ เดี๋ยวดูอีกทีเนาะ เราเรียกว่าอุดหนุนกองทัพ เป็นไงพ่อถึงยอดยัง ถึงยอดแล้วนะกินข้าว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 ไข่เจียว นะครับก็เราปิดคลิปเป็นแค่นี้นะฮะที่ผาตรอมใจนะครับเขาใหญ่ สุดยอดติดตามนะครับ เสือผาแคมปิ้ง
เสือผาแคมปิ้ง